เนี่ยไก่ทอดนะคะ ต้มยำพวงไข่ของเรา ว้าวว้าวน่าทานมากเลย
ว้า ว
ต้มยำพวงไข่ค่ะหม้อละ200นะคะ
ขอ ตักบ้างได้ไหมอ่ะ
อาหารที่เราสั่งมานะคะ จะมีนี่จานนี้ไก่ทอดกระเทย ราคา 95 บาท จานนี้เป็นตำถั่วไข่ต้มหมูสามชั้นทอดน้ำปลาจานนี้ 120 บาท แล้วก็จะมี ต้มยำ พวงไข่ราคา 200 บาทค่ะมาเปิดให้น้องโบ น่าทานมากเลยนะคะ ปลากระพงทอดน้ำปลา ไก่กระเทยซี่โครงหมูทอด โห น่าทานมากค่ะ ร้อนๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทานอาหารที่ร้านตำกระเทยค่ะ เราไปดูซิว่ากระเทยตำหรือเปล่านะคะ <laughs> กระเทยตำจะอร่อยแซ่บนัวเท่าไหร่ มาดูกันค่ะ เรานั่งชั้นล่างนี่เหรอลูก โต๊ะนี้ไหมปะ ที่นี่มีรับสิทธิ์คนละครึ่งด้วยนะคะ นี่นะคะ เมนูตำกระเทยค่ะตำกระเทยโอ้มีประเภทต้มด้วยนะคะ ต้มยำต้มแซ่บ
ต้นกล้วย มันเป็นเต่าตัวปลอม ตอนนั้นหนูก็บอกมามีว่ามีต้นเขาฤาษีไหมมามีบอกว่าไม่มีจ้ะนกอีก๋อยป๊าป๊า ป่า ไหนอ่ะ หน้าตลกจีโบรอด้วย ป๊าป๊าจีโบไม่รอเลยอ่ะ เห็นหลังคาด้วย จีโบ ก็จะมีโต๊ะอาหารด้วย เหมือนชั้นล่าง ถึงแล้ว
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
เลย อร่อยไหมคะใส่ข้าวเหนียวด้วย อร่อยไหมคะ กระดาษทิชชู่ก็ยังเขียนว่าตำกระเทยนะคะ ไข่ยั่วๆเลยนะป๊าป๊า ต้มยำพวงไข่ค่ะจะลวกปากมามีไหม <laughs> อร่อยอ่ะตำกระเทยนะไข่ต้ม แซ่บๆจ้า อร่อยมากไก่ทอดกระเทยค่ะ มากับน้ำจิ้มรสแซ่บ อร่อยปะกินกับข้าวเหนียว
หมู พวงปลา
ฮะ
ราก
อ๋อเป็นยำถั่วพลู
บอง
บ๊ายบาย ตอนนี้น้องเจียหมิงอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้น้องเจียหมิงอยู่ที่ตำกระเทยค่ะ
เยอะๆพูดถึงโต๊ะเขาน่านั่งเนาะคือโต๊ะใหญ่เดียวนั่งสบายแล้วก็ฝั่งด้านซ้ายต้นไม้ให้ชมวิวดูร่มรื่นไหมล่ะลูก ทำให้บรรยากาศดูร่มรื่นเนาะเวลาทานอาหารเนาะปะเนาะตำกระเทย
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ